สวัสดีค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็จะมา วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ คำพูดของพ่อแหลมนะคะ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง หลายท่านก็จะคิด นะคะคิดอยู่ใช่ไหมคะป้าแดงก็คิดนะคะคิดอยู่ว่า พ่อแหลมพูด บอสโจ เพิ่นถามว่า เพิ่นถามพ่อแหลมว่าพ่อแหลมอุ๋งอิงจะดังต่อไปอีกไหมจะดังต่อไปอีกไหมเพิ่นว่าพ่อแหลมก็เลยบอกว่า บ่เกินเดือนนึง แล้วเขาก็เบื่อแล้วว่า หลายคนนะคะหลายคนก็ คิดนำคำเว้าของพ่อแหลมแม่นบ่คะ พ่อแหลมเราเว้าก็ถูกอยู่ได้ ป้าแดงมาวิเคราะห์อยู่แล้วนะคะวิเคราะห์ดูแล้ว คือถ้าเพลงไหนมันดังๆเนาะดังๆดังๆดังๆแล้ว ถ้าร้องแต่เพลงเดิมไม่มีเพลงใหม่นะคะว่ามีเพลงใหม่ มาให้น้องร้องอีกนะคะมันก็จะ ทำให้คนจะ ลดลงนะคะความที่นิยมชมชอบก็จะลดลงนะคะลดลงลดลง แล้วก็ ถึงเบื่อไปเองเหมือนพ่อแหลมว่านะคะแต่มาพิจารณาอีก แบบหนึ่ง นะคะ มาพิจารณาอีกว่า ถ้าทางวงนะคะ ป้อนเพลงให้น้องนะคะร้อง เป็นระยะระยะระยะ ก็สามารถดังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเหมือนตัวอย่างนะคะสิริพรอำไพพงศ์ก็ดังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมีเพลงป้อนเข้ามาป้อนเข้ามาให้ร้องและเพลงที่แต่งมาก็เป็นเพลงที่ จากฝีมือนักแต่งที่ สุดยอดนะคะแล้วก็จะดังดังน้องเขาก็จะดังไปเรื่อยๆนะตายอรไทยก็เหมือนกันนะคะ ก็จะดังไปเรื่อย ดังเช่น คำพูดของ นมเวอร์นะคะ แม่นมเวอร์ ก็บอกว่าดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วดังไปเรื่อยดังไปเรื่อยดังไปเรื่อยนั่นแหละค่ะก็คือ ไม่ใช่ว่าพ่อแหลมพูด ไม่ถูกพ่อแหลมก็พูดถูกอยู่ว่าถ้าไม่มีเพลง มาเพิ่มให้น้องร้องเพลงใหม่มาให้น้องร้องมันก็จะทำให้คนที่ ฟังแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกมันก็จะเบื่อเนาะใช่ไหมคะทุกท่านแต่ถ้ามีเพลงป้อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้น้องร้องไปเรื่อยก็ดัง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 แน่นอนค่ะดังแน่นอนทะลุเลยนะคะทะลุมิติเลยนะคะสามารถโกอินเตอร์ได้เหมือนน้องลิซ่าเลยนะคะเด็กคนนี้มีแววมีพรสวรรค์นะคะ แน่นอนเลยนะคะแต่ว่า เพิ่นก็จะมีเพลงดาวจรัสฟ้าภาค2อีกนะคะมาให้น้องร้องอีกนะคะนี่ก็จะมีการแต่งเพลงให้น้องร้องไปเรื่อยๆเชื่อว่านะคะเบงเชื่อว่าน้องคนนี้ ดังแน่นอนนะคะดังแน่นอนมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ด้วยกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนน้องนะคะให้แรงใจน้องตลอดนะคะไม่ว่าจะซื้อไลฟ์สดเข้าไปชมนะคะในกลุ่มปิดนะคะไปช่วยกันเชียร์ช่วยกันชม ขนาดน้องร้องไห้เนาะ ร้องไห้วันนั้นนะคะ ก็ยัง มาแรงอันดับหนึ่งเลยนะคะอันดับหนึ่งเลยนับภาษาอะไรนะคะถ้าจะมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆมันก็มีเพลงใหม่มาเลยก็ เพลงเก่าก็ดังเพลงเก่าก็ชอบเพลงใหม่ก็ชอบนะครับโอ้ยนะคะ FC ที่ไม่เคยฟังก็จะมาฟัง ตั้งแต่น้องไปออกรายการข่าวช่องไทยรัฐทีวี น้องดังทั่วโลกแล้วนะคะดังทั่วโลกใครก็ถามถึงว่าใครน้องอุ๋งอิ๋งเป็นใครอยากรู้อยากเห็นนะคะนี่แหละเพราะเขาดูข่าวนะคะดูข่าวจาก ข่าว ช่องไทยรัฐต่อไปก็จะมี หลายขายหลายเครือข่าย ทางโซเชียลก็จะมาสัมภาษณ์น้องพอน้องดังนะคะเพราะฉะนั้นเรานะคะอยู่ข้างหลังน้อง ไม่ว่าหน้าเวทีหรือในกลุ่มปิดเราก็ช่วยกันเชียร์ช่วยกันดันให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของพวกเราดังดังดังนะคะดังเหมือนพลุเลยนะคะดังไปเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าน้อง จะมีคนเบื่อน้องไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าครูเพลงก็แต่งให้น้องมาเรื่อยๆให้น้องร้องไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ดาวจรัสฟ้าภาค2ก็จะมีมาให้น้องร้องอีกนะคะ ดาวจรัสฟ้าภาคแรกนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะเพราะนะคะเพราะอยู่แล้วนะคะเข้ากับชีวิตของน้องมากๆเลยนะคะหอบฝันมาล้างห้านนี่ค่ะ โอ้ยนะคะใครฟังแล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะลึกซึ้งมากๆเลย มันเข้ากับชีวิตน้องนะคะต่อไปดาวจรัสฟ้าภาค2ก็ยิ่งจะม่วนอีกนะคะม่วนน้องก็จะมีผลงานของน้องเป็นผลงานเป็นเพลงของน้องนะคะนี่แหละเรา ช่วยกันเชียร์ช่วยกัน ผลักดันนะคะให้ลิงตัวน้อยๆนะคะลิงตัวน้อยที่ดาวานอนของพวกเรานะคะ ดังดังดังนะคะดังไปทะลุเลยนะคะไปกูอินเตอร์เลยนะคะดังแน่นอนแน่นอนนี่แหละมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า บางคนก็ เห็นพ่อแหลมพูด ก็ จะใจเสียสักหน่อยนะคะคิดว่าเอ้ย แต่ไม่ต้องไปคิดมากนะคะท่านไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดบอสโจท่าน บอสโจเพิ่นนะเพิ่นต้องป้อนเพลงให้อยู่เรื่อยเรื่อยละค่ะให้ดังดังดังนะคะ ดังดังแน่นอนนะคะเราก็คอยติดตามผลงานของน้องเขาไปตลอดนะคะไปตลอดไปนะคะเราก็ไม่ได้ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะคะเรื่องนอนยอมรับยอมเป็นหมีแพนด้าตาดำขอบตาดำนะคะทุกคืนทุกคืนที่มีไลฟ์สดก็โอ้ติดตามตลอดนะคะถ้าในวันไหนไม่มีไลฟ์สดพวกเราก็ติดตามตามช่องที่ไลฟ์สดกันนะคะไลฟ์สดดูกันติดตามวันไหนไม่ได้ติดตามก็นอนไม่หลับนะใช่ไหมคะนอนไม่หลับเลยนะคะ ใน สำหรับประเด็นนะคะสำหรับความรู้สึกของประเด็นว่าวันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับนะคะจะติดตามเด็กคนนี้เขาเป็นคนที่น่าสงสารนะคะน่าสงสารชีวิตของเขา ขาด พ่อนะคะ เป็นชีวิตที่อาภัพอยู่นะคะอยากเรียนสูงก็ไม่ได้เรียนเรียนจบแค่ม.3 จากกศน.ทั้งที่น้องเขาก็อยากเรียนต่อในสูงๆแต่ด้วยฐานะทางครอบครัวอัตคัดไม่สามารถส่งเรียนสูงได้แต่ทีนี้พอนี้ตอนนี้น้องมาอยู่กับบอสโจนะคะ คณะหมอลำนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลินนี่ก็เราก็ดีใจกับน้องนะคะดีใจกับน้องมากมากนะคะน้องจะมีชีวิตดีๆขึ้น น้องสามารถถ้าน้องจะเรียนต่อก็เรียนได้นะคะเรียนได้เรียนทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะเรียนทางออนไลน์ก็ได้ทุกวันนี้มันทันสมัยแล้วใช่ไหมคะจะเรียนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ก็เลยเราก็มาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วนะคะว่าไม่ต้องคิดมากนะคะว่าน้องจะไม่ดังต่อนะคะดังต่อแน่นอนค่ะดังต่อแน่นอนนะคะเพลงมีแต่เพลงดังๆทั้งนั้นมีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นที่จะป้อนให้น้องร้องต่อนะคะร้องต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ดังแน่นอนนะคะโกอินเตอร์แน่นอนค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะขวัญใจ FC หมีแพนด้าทุกท่านนะคะทีมงานหมีแพนด้าทุกท่านค่ะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมการวิเคราะห์นะการวิเคราะห์ว่าน้องจะดังต่อ ไปอีกไหมนะคะก็ขอบคุณทุกท่านขอให้กำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปอแดงชาแนลด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ